สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากอำเภอเชียงดาวนะครับอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องยนต์ดีเซลคาวาม่านะครับ140นะครับนิวพัทรุ่นมือหมุนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาชมสินค้ากันนะครับ เครื่องยนต์เป็น มือใหม่มือหนึ่งแกะกล่องนะครับนี่นะครับ เพิ่งแกะมาจากลังนะครับ ก็จะห่อหุ้มซีลมาอย่างนี้ครับนะครับ แพ็คของมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ14แรงนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่าง นะครับแกะ ลองเครื่องกันนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับผม นี่ครับ แกะมาประมาณนี้ครับเดี๋ยว น้ำมันเครื่องก็ให้เติม 2.8 ลิตรนะครับ อ๋อตัวนี้ 2.5 นะครับพูดผิด 140 นะครับ นี่ครับ มีมอก.รับรองนะครับ เดี๋ยวบัตรแป๊บนึง ครับผมนะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องกันนะครับ นี่ครับนี่ก็มีหมายเลขเครื่องนะครับ ชัดหรือเปล่าเอ่ยนะครับ นี่ครับ สินค้า รับประกัน2ปีนะครับผม2ปีแล้วก็ ประกอบผลิตในประเทศไทยนะครับ นี่ก็เบอร์ service นะครับผม วันนี้ก็ได้มา รีวิวอยู่หลังร้านนะครับ หน้าร้าน พอดีของเต็มหน้าร้านนะครับ ก็เลยวันนี้มารีวิวหลังร้านนะครับ น้ำมันเครื่องนี่ทางร้านเติมใส่ไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าไปเติมเองอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับใส่กรองอากาศด้านหลังนะครับใส่กรองอากาศด้านหลังนะครับ ทางร้านจะเอาน้ำมันเครื่องใส่ไว้ในลังให้นะครับผม อุปกรณ์ที่แถมก็จะมีพวกประแจนะครับตัวนี้ ปลายถ้อยเสียนะครับ แล้วก็ มีหูหิ้วนี่ครับประมาณนี้ ส่วนใบรับประกันนี่ ทางร้านจะเอาใส่ไว้ในถุงในลังให้นะครับ เอาไว้กับทางร้าน1แผ่นลูกค้า1แผ่นนะครับ เติมผงกันสนิมนะครับ ตัวนี้ก็แถมให้นะครับ เติมน้ำครับ วันนี้ก็อากาศ เย็นๆหน่อยนะครับ อากาศเย็นสบายครับหน้าร้านเพราะว่า เมื่อวานฝนตกครับ ฝนตกเดือนมีนาครับ หนาวด้วย 14 แรง ด้านหลังก็เป็นตรงนี้เป็น18แรงนะครับ18แรง แม็กนะครับ180แม็กติดไดนะครับ รุ่นนี้50,000กว่านะครับ ตัวนี้เป็น แมกนัมนะครับยี่ห้อแมกนัมนะครับ155นะครับ ตัวนี้ก็จัดโปรนะครับ 27,000นะครับ 27,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ เติมน้ำมันนะครับ ดีเซล B7 นะครับ140ก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ประหยัดน้ำมันดีนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ แอบ เอาเพจร้านนะครับ ไปหลอกขายให้ลูกค้านะครับ ชื่อร้านก็เหมือนกันเลยครับกงจักรการเกษตรเลิงนกทา นะครับ รูปหน้าโปรไฟล์ก็คนละรูปหน้านะครับ แต่ว่าก็ ลูกค้าก็ดูด้วยนะครับ ทางร้าน จะ ไม่มีเก็บ มัดจำนะครับ จะไม่มีเก็บเงินมัดจำนะครับ ส่วนมากนะครับ ทุกกรณีจะเป็นเก็บเงินปลายทางหมดนะครับ ทางร้านจะเก็บปลายทางหมดนะครับผม จะไม่มีโอนมัดจำก่อนนะครับ 2,000 3,000 ไม่มีนะครับ ถ้าเก็บมัดจำเนี่ยเป็นมิจฉาชีพนะครับ ดูให้ดูดีๆด้วยนะครับผม ก่อนจะซื้อสินค้านะครับ เครื่องราคา 20,000 22,000 23,000เนี่ยไม่มีนะครับทางร้านไม่มีขายนะครับ ดูดีๆนะครับ เรียบร้อยป่ะวัด เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับทีนี้ เสร็จ งาม ครับผมเดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับคาวาม่า140นิวพัทนะครับ สตาร์ทติดง่ายครับ หน้า ฟังเสียงเครื่องนะครับ เอาไว้กันได้เปียว
มาแล้วคนไทยลูก
ครับก็ ลองเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะจัดสินค้าแพ็คเข้าลังนะครับลัง คาวาม่านะครับ จะมีบอกนะครับ คาวาม่าสีส้ม140นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับคาวาม่านะครับ มีตั้งแต่110 120 140 155 180นะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 นะครับ 062 754 5665 นะครับ ทางร้านนี่จัดส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับ ทางร้านจะไม่มีการ โอนจะไม่มีการให้เก็บมัดจำล่วงหน้าก่อนนะครับ ไม่มีนะครับผม มีแต่ เก็บเงินปลายทางนะครับผมครับนี่ครับนี่เราเก็บปลายทางนะครับ ทั้งหมดนะครับ จัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ ผมประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ